เลื่อยโซ่แบตเตอรี่ไฟฟ้าไร้สายจบที่ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นบาร์ สิบหก นิ้วใส่แบตเตอรี่ได้สองก้อนแน่นอนครับ มันแรงครับ แล้วดูตอไม้ที่ผมตัดนะ มันใหญ่มากครับ ดูครับนิ่มๆ แล้วเราก็สามารถใส่ตัวน้ำมันเลี้ยงโซ่ได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องกำลังไม่ต้องพูดถึง อันนี้มันแรงกว่าเลื่อยโซ่เรานะครับ แรงกว่าครับ ดูฮะ เสียงเงียบกว่าด้วย ไม่รบกวนชาวบ้านครับ เนี่ยตัดได้นิ่มๆ ไม่มีสะดุดเลยครับอ่ะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่สองก้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเครื่องมันแรงขึ้นด้วยครับ แล้วก็ใช้ได้นานขึ้นนะ จาก YOUXIAN นะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ เราก็จะมาดูแผลที่เราตัดอ่ะว่าอารมณ์มันจะประมาณไหนนะครับ เรียบร้อยจะใกล้ขาดละ อ่ะนี่เลยครับ อารมณ์ประมาณนี้ครับ ส่วนโซ่ส่วนอะไรเนี่ยมันมีขายทั่วไปสเปคเดียวกันทั่วไปเลยนะครับ ตัวโซ่นี่ครับ แรงๆครับบาร์ สิบหก นิ้วแบบนี้ของ YOUXIAN นะ เข้าไปเลือกแบตเตอรี่กันได้ครับ ว่าใครจะเอากี่ก้อนกี่แอมป์นะ ยังไงจะปักพิกัดมาให้นะครับ เลื่อยไฟฟ้าตัวจบครับตัวนี้